See the fire in our eyes, it's burning brighter. Let go of the fear, fly higher and higher.
โอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับNon Nori เองนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมTouch Monster for kakao เช่นเคยนะฮะ โอเคก็วันนี้เราก็จะมารีวิวตัวละครที่ชื่อว่า อันนานะฮะ อันนา แห่งแผลศักดิ์สิทธิ์นั่นเองเนาะ นี่ก็ประมาณนี้เลย อันนี้ตอนนี้ใส่ชุดที่เธออยู่นะ ที่จริงชุดเธอไม่ใช่แบบนี้นะ ชุดเธอก็เป็นแบบนี้ ฮะ ไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดู skill ตัวละครกันเลยนะฮะ โอเคก็ skill passive ก็คือ ถ้าเลือดมากกว่า 60% การป้องกันของสมาชิกทั้งหมดจะไม่ได้รับผลกระทบ การ skill เจาะเกราะนั่นเองนะฮะ นาน 10 วิเลย
ไม่ใช่ของงานสบู่ ที่เป็นตุ่ม
โอเค ก็กลับมากันต่อแล้วนะ โอเค เดี๋ยวเราถึงไหนแล้ววะ โอเค ก็ถึงอันนี้เนาะ อันนี้ก็ เล่าไปแล้วเนาะ ก็การ skill เจาะเกราะนั่นเองนะฮะ แบบว่าเลนเฉือนมาก็ไม่น่าจะเข้านะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่ค่อยได้เจอเลนใน PVP นะฮะ โอเค ส่วน skill แรกนะคะ ก็สร้างความเสียหาย 165% จากการโจมตี 3 ฮิตนะฮะ แล้วก็ติดสถานะตะลึง 2 วิ ก็สถานะงงอะไรนะ มึนๆ ส่วน skill ที่ 2 ก็คือ เมื่อเลือดต่ำกว่า 40% จะฟื้นฟูเลือดให้กับสมาชิกทั้งทีม 40% ทันที ก็ถือว่าดีเลยนะฮะ ก็ มันเป็นสายไฮบริดตัวเดียวมั้งที่แบบว่า เพิ่มเลือดทั้งทีมอ่ะ อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะ เพราะว่าที่ดูมาเนี่ย มัน เห็นมันฮิวอยู่ตัวเดียวอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย เนี่ย ทั้ง6ดาว ทั้ง6ดาว 7ดาว เห็นมันฮิวอยู่ตัวเดียว ฮิวทั้งหมู่นะ ไม่ค่อยเห็นตัวอื่นฮิวเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกันเลย ส่วน skill ที่ 3 นั่นก็คือ สร้างความเสียหาย 50% จากการโจมตี 3 ฮิต ก็ โจมตีแบบว่า ปังปังรัง นะ แล้วก็ส่วน skill สุดท้ายก็ สร้างเกราะป้องกันให้สมาชิกทั้งทีมนาน 15 วิ แล้วก็การป้องกันเพิ่มขึ้น 25% แต่ว่าก็สร้างเกราะเหมือนอันนี้นะ แต่ไม่เจาะเกราะ คืออะไร เดี๋ยวเอาใหม่ อันนี้ก็คือจะสร้างเกราะนะฮะ เป็นโล่ป้องกันตัวเองนั่นเอง ส่วน passive นี่ก็ กัน skill เจาะเกราะนะ ก็ถือว่าดีเลย ส่วนอาวุธก็ เป็นอาวุธในตำนานทานหนึ่งอย่างนะฮะ ก็เป็น ดาบแห่งผู้บุกเบิกนะ ตอนยังไม่ได้บวกก็ เป็น ค่าโจมตี 360 เนาะ แล้วก็ อัน เขาเรียกว่าอะไรอะความสามารถก็เพิ่มพลังโจมตี 10% แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตี 5% นะฮะ ตอนนี้ผมก็ บวกได้ 6 นะ พลังโจมตี300 เอ้ย 300 438 นะ โอเค ส่วนโล่นี่ก็เป็น โล่แห่งบึงผู้ชำนาญนะ โล่แห่งบึงผู้ชำนาญ <laughs> ก็งงๆอยู่นะ โอเค ก็อันนี้ยังไม่ได้ทานนะ แล้วก็มาดูอันนี้ ความสามารถของมันเลยก็เมื่อ HP ต่ำกว่า 40% จะฟื้นฟูเลือด 50% นั่นเองนะ คูลดาวน์ 5 นาที 5 <gasps> นาที ก็คือแบบว่า 5 นาทีใช้ได้แค่1ครั้ง โอเค ถ้าตายนี่ก็คือจบเลยนะ ตั้ง 5 นาที อันนี้ก็บวก 6 นะ พลังป้อง 39 ที่จริง พลังป้องกันมัน 215 ส่วนสร้อยนี่ก็เป็นสร้อยคอแห่งป้อมปราการ ก็ป้องกันการโจมตีของศัตรู 1 วินาที ฮะ คูลดาวน์ 20 วิ ป้องกันการโจมตีของศัตรู 1 วิ งง ส่วน แหวนนี่ก็ เอ๊ะ เมื่อกี้เราพูดสร้อยหรือแหวนสลับกันนะ อันนี้ส่วนแหวนนี่ก็แหวนแห่งลาวายักษ์ debuff ของศัตรู 1 อย่าง cooldown 15 วินาที debuff อันนี้ ไม่รู้นะ พวก debuff เนี่ย มันคืออะไรหรอ debuff อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะ ส่วนพวก rune นี่จะไม่เล่าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว โอเค เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันเลยนะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเรามาดู skill ชุดกันก่อนดีกว่า ไม่ใช่ skill ชุดสิ เป็นรูปแบบ skill นะ โอเค ไปเลย เอ๊ะ ฉันลืมฉันลืมกด ฉันกดใส่ชุดแทน ผ่านมา6 นาทีแล้ว ถ้าใครเห็นนะ ถ้าใครเห็นตัวแบบ ตัวอัดนะ เร็วเข้า เดี๋ยวคลิปมันยาว โอเคก็มาแล้วนะ skill แรกก็ มันจะสาดกระสุนนะฮะ สาดกระสุนแบบ สาดกระสุนแบบนี้นะ ส่วน skill ที่2เขาก็จะเพิ่มเลือดนะ ส่วน skill ที่3ก็ แบบนี้ อันนี้ก็เป็นเกาะนะ เป็นแบบนี้นะ อันนี้เราจะอธิบายยังไงก็อธิบายแบบไม่เข้าใจ ใครเขามันจะไปเข้าใจวะ ฉันอธิบายมั่วมาก โอเค เดี๋ยวเราไปลุยด่านกันเลย แล้วตอนนี้ก็มีตัวทานตัวใหม่นั่นเองนะ ก็เป็นตัว ล่มนะ หรือบิยอนนั่นเองนะ บิยอน นะ เขาได้ฉายาว่าตุ๊ดนะคะ เพราะว่า ในร่าง7ดาวอ่ะ ในร่าง7ดาวเขาใส่ชุดสีชมพูไง ดูสิ อยู่ไหนวะ นี่ไง โอ้ยไม่ใช่ นี่ไง แบบว่ามาสฟรุ้งฟริ้งเลยนะเธอ อะไรประมาณนี้นะ โอเค ไม่เสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรา เนาะ แล้วก็ไปลุยเลย เน็ตช้านิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่า เปิดโน้ตบุ๊กอ่านข้อมูลด้วย โอเค เดี๋ยว ขอบังคับเองนะ ฮัลโหล พวกเธออยู่ไหนเนี่ย โอ้ my god เดี๋ยวฉันยังไม่ทันตั้งตัว โอเค skill แรกเธอก็จะสาดกระสุนนะ ทำให้ศัตรูงงนั่นเองนะ อ้าว โอ้ย โอเค สาดกระสุน แล้วก็ตาย แล้วเขาก็ตาย
อันนั้นก็เก็บไว้ไม่ต้องเอาไป
ส่วน skill ที่3ก็ ยิงแบบนี้นะ โอเค อ้อยอ้อย ส่วน skill ที่4ก็เป็นเกราะนะ แต่เราขี้เกียจเปิดแบบ เอฟเฟกต์ไง ดูสิ มันจะทำให้เกม lag นะ ส่วน skill ที่2ก็เพิ่มเลือดนะ ฉันรู้สึกเจ็บปวด เดี๋ยวเราจะลองเอาไป test ในด่าน PVP ด้วยนะ เพื่อ เนี่ย เขาบอกว่า ใครนะ ชีกับมิโกะใช่ไหม มิโกะที่เป็นแบบว่าตัว ที่ อะไรวะ พูดอะไรให้มันเข้าใจสักอย่างเนี่ยเนี่ยฉันเนี่ย ตัวมิโกะเป็นตัวจตุรเทพนะ เป็นตัวแรกที่ทานเลยนะ ในทั้ง8เทพนะ สามารถไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้ในกลุ่ม Touch Monster for kakao เอ้ย ไม่ใช่ ในกลุ่ม Harem Touch Monster นะจ๊ะ เธอก็ฮิวไปแล้วนะรอบหนึ่ง คูลดาวประมาณ40วิ โอเค ผมใส่ดาบให้เธอก็แรงนะ แรงอยู่ เพราะเธอเป็นคนนี้ที่โจมตีเบาๆนะจ๊ะ เบากว่าอลิสอีก โอเค ออก รอไปนะจ๊ะ โอเค โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อน โอเค เดี๋ยวเราไป test อันนี้กัน test PVP นะ เขาบอกว่า ตัวเทพมากเลย ชีเนี่ยเป็นตัวที่เทพมาก เทพแรง เทพแรง เนี่ยเขาบอกว่าให้จับ ตัวหลักของทีมก็เป็น แม่ชีนะ กับมิโกะนั่นเองเนาะ นี่ เพราะว่ามิโกะแกเขามี skill ที่โหดอยู่พอตัวเลย เพราะว่า จัดอยู่ในประเภทที่แบบผสมเท่านั้นนะ นี่ผสมแล้วได้เท่านั้นนะ แต่ว่า อีเวนต์ 1,000 วันมันก็ให้เลือกได้นะ แต่เราแบบ หน้ามึนไปเลือกตัวนี้แทนอะเซริเอลอะนะ เราไม่รู้ไงว่าจะโดนจับทานอะ เราไม่รู้ไงว่าแบบมิโกะจะเป็นตัวที่โดนทานตัวต่อไปเนี่ย ถ้าเราไม่เลือกมานะ แล้วก็ได้รีวิวไปแล้วนะ รู้สึก จะร้องไห้หนักมาก โอเค เดี๋ยวเราไปทานใน PVP ดีกว่าเนาะ ก็อยู่ใน ลีกเงินนะ ลีกทองนี่ตกลงมา โดนตบตกนะจ๊ะ โอเค ตัวที่ใช้ก็เป็นอลิส
세상을 다시 제대로 만들 수 있게 도와줘.
อลิสก็รีวิวไปแล้วนะจ๊ะ ไปดูได้ อันนี้ก็เป็นชิโน่นะ เดี๋ยวจะเป็นตัวที่โดนรีวิวตัวต่อไปนั่นเองเนาะ ชิโน่ เทพอสูรสุดหล่อแน่ แฮ่ๆ โอเค ลุยเลย เร็วเข้า เร็วเข้า ฉันขี้เกียจรอ มาแล้ว โอ้ย ฉันลืมปิด skill อ้าว นี่ไม่ได้ทานหรอกเหรอ โอ้ ตาย ชีตายคนแรกเลย ทีมนี้ก็ถือ จัดเป็นทีมที่ดีที่สุดเหมือนกันนะคะ หมายถึงฝั่งนี้นะ จัดเป็นทีมที่ดีที่สุด ก่อนที่ชียังไม่เข้ามานะ ทีมนี้จะ เป๊ะปังมากๆเลยในการใช้ PVP นะ เพราะว่า ล้มทุกข้าจ้า เราก็ตายไปแล้วนี่ไงแอะ อยากจะร้องไห้ดังๆ โอเค โอเค เดี๋ยวไปปิด skill ก่อนนะ ก็มันไม่ใช่ combo มันไม่ใช่ combo set นะ มันเลยแบบว่าไม่เก่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันถ้าใช้ combo set มันจะเก่งกว่านี้ไง combo ก็คือ แม่ชีกับมิโกะนะ แล้วตัวที่ PVP เก่งที่สุดก็น่าจะเป็นฟราน ชิโน่ อลิส บิยอน เรน มั้งตัวไหนจำไม่ได้แล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไปในกลุ่มแล้วกันเนาะ แล้วเขาก็จะมีข่าวอัปเดตมาเรื่อยๆนะว่าจะมีอะไรอัปเดตมาบ้างเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เอ๊ะ บ๊ายบายจ้า มาบ้างเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย เอ๊ะ บ๊ายบายจ้า